โอเค สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Wanda Wands เมื่อก่อนใช้ชื่อ Wanda Tarot นะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Wanda Wands ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค วันนี้เป็น Pick A Deck เนาะสาม โอเค หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหม โอเค เลือกเสร็จแล้วก็ไปฟังคำทำนายกันได้เลย มา สำหรับคนที่เลือกคำทำนาย ไม่ใช่คำทำนายสิ คนที่เลือก deck ที่หนึ่ง ขอดูหน่อยสิ ว่าในตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างก่อนนะ ขอดูหน่อยสิ สิบไม้เท้า Temperance The Strength เด็กถือเหรียญ Lovers นะคะ โอเค เรามองว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางฝั่งของเขาน่าจะยังคงมีความรู้สึกคิดถึงให้กับคุณอยู่นะ แต่ประเด็นคือเรามองว่าจากหน้าไพ่เหมือนทางฝั่งเขารู้สึกว่าสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขามาดูยากที่จะเป็นไปได้จังเลย ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาถึงยากที่จะเป็นไปได้ ห้าไม้เท้า สี่ไม้เท้า แล้วก็ Chariot อาจจะมีความไม่ค่อยเข้ากันก็ได้นะ ทัศนคติก็ได้ ความไม่เข้าใจกันในเรื่องของการใช้ชีวิตก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคือเวลาที่เขาคิดถึงคุณ มันจะมีทั้งความสุขประสมกับความทุกข์นะคะในทุกๆครั้งเลย โอเค เดี๋ยวเราขอดูนิดนึงว่าทางฝั่งของเขาเนี่ยมี plan อะไรบ้างไหมที่อยากจะทำต่อไปกับคุณดูซิ ราชินีถือไม้เท้า Emperor the Hermit ถ้าเขาส่องคุณได้เขาก็น่าจะน่าจะส่องคุณต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเขาส่องคุณไม่ได้ก็น่าจะเป็น feeling ของคนที่คิดถึงคุณแล้วคิดถึงคุณอีกไปเรื่อยๆ ไม่ได้เห็น detail ที่ว่าจะทำอะไรอย่างเต็มที่เต็มทางนะคะ อาจจะด้วยอีโก้ก็ได้ใน The Emperor ตรงนี้ แต่ประเด็นคือเรามองว่า detail เขาคิดถึง เพราะว่า keyword ของเราในวันนี้ก็คือเขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ ถ้าเต็มสิบเราให้ความคิดถึงก็คือน่าจะอยู่ในเลเวลเต็มสิบ แต่ความคิดถึงเนี่ยก็ต้องแบ่งแยกกันออกไปทั้งในเวอร์ชั่นที่ดีแล้วก็ไม่ดีผสมผสมกัน โอเค ไปแบบเร็วๆนะคะ จบละทีมที่หนึ่ง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะพยายามอัปเดตให้ได้มากที่สุดนะคะ ทีมต่อไปทีมที่สอง ก็คือคนที่เลือกสำหรับนี้ ดูซิว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหม โอเค ขอดูหน่อย Empress หกเหรียญ หนึ่งถ้วย Lovers เด็กถือไม้เท้า โอเค ดูเป็นไพ่ของคนที่มีความรู้สึกคิดถึงนะคะ แต่ประเด็นคือมันเป็นความคิดถึงที่ก็ยังคงรักตัวเองอยู่ ก็แสดงว่าคนคนนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้เป็นคนที่แบบใช้ชีวิต feel แบบแคร์คนอื่นมากนัก น่าจะแคร์ตนเองเป็นหลักเสียมากกว่านะคะ เป็นความคิดถึงที่สบายๆเบาๆ พยายามจะคิดถึงเฉพาะ moment ที่ดีเท่านั้นด้วย อะไรที่ toxic ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยเอามาคิดถึงนะคะ เขาดูหน่อยเขามีแผนแผนเขามีแผนที่จะทำอะไรกับคุณบ้างไหมดูสิ Empress อ่ะไม่ใช่ Empress The Star เด็กถือไม้เท้า ราชาถือไม้เท้า The Devil ถ้ายังมีการติดต่อกันได้อยู่ เรามองว่าทางฝั่งเขาน่าจะมีการติดต่อมาในเร็วๆนี้ อาจจะมาในเชิงของ friend with ก็ได้ถ้าคุณเริ่มต้นความสัมพันธ์กันมาในลักษณะนั้น แต่ถ้าไม่ได้เป็น friend with ก็อาจจะเป็นใน way ที่แบบว่าติดต่อมาเพื่อที่อยากจะคุย อยากจะทักทาย อยากจะเจอ หรืออาจจะอยากมาใช้เวลาเป็นเวลาเหมือนเดิมนะคะ detail เนี่ยถ้าระบุเป็นช่วงระยะเวลาก็คงอยู่ใน scope แบบหนึ่งเดือนสองเดือนประมาณนี้จะเชื่อไม่เชื่อเรื่องของคุณนะ โอเค เดี๋ยวเราขอดูนิดนึงว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน healthy ไหม ขอดูหน่อยสิ ห้าเหรียญ เด็กถือไม้เท้า อันนี้อะไร อ๋อ อัศวินถือถ้วยแล้วก็อัศวินถือไม้เท้า โอเค แล้วก็สิบถ้วยนะคะ ขอดูนิดนึง อืม โอเค ก็ถือว่าไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่แย่นะ แต่ประเด็นคือ based on ถ้าเริ่มต้นมาดี ความสัมพันธ์มันคงไม่มีอะไรที่มันแบบแย่ในปลายทาง แต่ประเด็นคือถ้า based on เริ่มต้นมาไม่ดี ปลายทางก็ถามหาความดีไม่ได้นะคะ จากหน้าไพ่นะ โอเค จบไปละ คิดถึงไหม คิดถึง ถ้าให้เต็มสิบเราก็ให้เต็มสิบ เพราะว่าดูมี plan ว่าอยากจะเจอ อยากจะคุย อยากจะนัดเจอ detail ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะสำหรับทีมที่สอง และทีมสุดท้ายค่ะ คนที่เลือก deck นี้ โอเค มา เรามาเริ่มกัน เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เอ่อ สี่ดาบ หนึ่งไม้เท้า สี่ถ้วย สองไม้เท้า Temperance ก็ อือฮึ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างเหินกันก็ได้นะ อาจจะไม่ค่อยได้คุย ไม่ค่อยได้เจอ ดูเป็น detail ความสัมพันธ์ที่ อาจจะมามาไปไปก็ได้เหมือนกันนะคะ มันเป็นความคิดถึงที่มีบ้างในบางครั้ง แต่บางเวลาก็คือลืมเลือนไปเลย ดูไม่ได้ใส่ใจ ดูไม่ได้สนใจอย่างเต็มที่ จากหน้าไพ่ถ้าเต็มสิบ เรามองว่าความคิดถึงที่เขามีให้กับคุณน่าจะอยู่ที่เลเวลประมาณสักแบบห้าหรือหกประมาณนี้ เพราะว่าจากหน้าไพ่คือเขาก็ยังชิลกับชีวิตของเขา อ่ะเขาดูหน่อย เขามี plan ที่จะทำอะไรกับคุณต่อไปบ้างไหม ดูสิ Justice Magician หกถ้วย ถ้ายังเจอหน้ากันได้ยังคุยกันได้ ก็น่าจะเป็นการส่งข้อความหรือนัดเจอตามปกติสุข แต่ประเด็นคือจะไม่มีอะไรที่มากกว่าที่เคยเป็น ขอดูอีก มีอะไรอีกไหมที่เขา plan เอาไว้ สี่เหรียญ ราชาถือดาบ ไม่มี ไม่มี คนคนนี้เขาดูไม่ได้มี plan อะไรที่ดู ยืนยาวหรือว่า หวังสูงกับความสัมพันธ์ เขาเน้นไปแบบชิลๆนะคะ โอเค จบไปแล้ว ทั้งสาม deck โอเค เดี๋ยวไปคิวต่อ ไม่ใช่คิวต่อไป เดี๋ยวไป pick a card หรือ pick a deck ต่อไปแล้วกัน พยายามอัปโหลดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ขอบคุณไว้ณที่นี้ติชมได้หมดเลยนะ ขอบคุณ